เฮ้ยก้มหน้าก้มตา ไต หัวไตอย่างเดียวเลยเออมาเลยครับเออ
เออ
เออ
เออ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 
เออ อย่าอย่ากระแทกหน้านะ มาเร็ว นี่นี่ดูของย่านี่ ของย่าดีกว่านะ มาของย่านะครับ
มันเริ่มจะเก็บของได้แล้วนะครับย่าเริ่มเริ่มระวังของได้แล้วเนี่ย
เออ เออ ระวังอะดิ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่ห้ามเป็นอันขาดเลยอะ แล้วเก็บกินอย่างเดียวมาดิมาดิ
มาเลยปู
เร็ว ดูดอีกแล้วดูดอีกแล้วเดี๋ยวก็แทกไปในเหงือกบวม มา
แม่กินนมไม่กินนะหรือว่าอิ่มไม่อิ่มเหรอครับ
เห็นอะไรกินหมด น่ะ อย่าน้ำจิ้มไหลเลยเอาไหลเอาไหลเข้าไป ครับผม
อือหืออือหืออือหือ อือหือ
ขยันจังเลยเห็นอะไรก็แวะเก็บหมด อืม เอ๊ะเอ๊ะนั่น
เอ้อย่าเล่าให้ฟังยัง